สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรีบีพีฟาร์มนะคะ ก็1สัปดาห์เลยนะคะ ที่เราไม่ได้เจอกันนะคะ เนื่องจากว่า ช่วงนี้เป็นช่วงของเปิดเทอมนะคะ ใน งานที่โบทำก็คืออยู่ในส่วนของการรับนักเรียนนักศึกษาใหม่นะคะ แล้วก็ แต่ละวันก็ เขาเรียกว่าอะไร ก็หนักหน่วงพอสมควรนะคะ มันก็เลยเกิดอาการเหนื่อยล้าบ้างนะคะ กลับถึงบ้าน นะคะ ก็6 โมงเย็นนะคะ ทีนี้มามันก็เหนื่อยก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะคะ มากลับถึงบ้านก็แทบจะนอนเลยนะคะ วันนี้ก็เลยเป็นวันเสาร์ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะโบก็เลยได้มีโอกาสนะคะ มาได้ทำคลิปอีกนะคะ อันนี้ก็ทำตอนเย็นนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยโบก็ออกไปทำธุระจากบ้านตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่6 โมงนะคะ เข้าไปทำธุระอยู่ในตัวจังหวัดอุบลนะคะ แล้วก็เพิ่งขับรถกลับมาถึงบ้านนะคะ ตอน6 โมงเย็นเลยนะคะ ก็ไปทั้งวันเลยเพิ่งได้กลับมานะคะ ส่วน งานในสวนของเรานะคะโบก็ทำทุกวันนะคะ เพียงแต่ว่าโบก็ มันมืดแล้วนะคะ เวลาที่โบทำคลิปเนี่ยมันภาพมันอาจจะไม่สวยนะคะโบก็เลย แล้วก็เหนื่อยด้วยแหละนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำนะคะ ก็ไม่ได้ทำคลิปนะคะ แต่ว่าอยู่ในสวนโบก็ทำงานปกตินะคะ ที่โบไม่ได้ลงคลิปไป แต่ว่าโบก็ทำคลิปสะสมไว้นะคะเผื่อที่จะ เผยแพร่ให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ ในการปลูกอะไรต่างๆนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวโบจะพาไปอัปเดตนะคะ ว่าตอนนี้โบได้ทำอะไรเตรียมไว้ให้คุณผู้ชมชมแล้วบ้างนะคะเนี่ย พวกนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งโน้นก็จะได้เก็บแล้วนะคะ พวกนี้ก็เก็บไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปชมนะคะ ในส่วนของที่โบได้เพาะชำไว้แล้วมีอะไรบ้างนะ อันนี้ก็เป็นสะระแหน่นะคะที่ ได้ชำไว้นะคะ แล้วก็มีอะไรอีก มีเป็น แมงลักนะคะ แล้วก็มีเป็นกะเพรานะคะ ที่ได้เหลือเพียงน้อยนิดซะเหลือเกินนะคะ แล้วก็จะมี แรดิชนะคะ ที่โบก็ได้เพาะชำไว้แล้วนะคะ ได้ อันนี้น่าจะ2 สัปดาห์แล้วนะคะ อันนี้โบกำลังทำคลิปไว้อยู่นะคะ แล้วก็จะมีแตงกวาญี่ปุ่นนะคะ แตงกวาญี่ปุ่นนะคะ ส่วนแรดิชเนี่ยมีอยู่ประมาณ 3-4 ชนิดนะคะ ที่โบเพาะนะคะ มีอยู่ชนิดหนึ่งที่มันไม่เกิดนะคะ ก็เลย มีเท่านี้นะคะ รากก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ช่วงที่โบทำอ่ะมัน ฝนตกนะคะ มันก็เลยจะค่อนข้างยืดสักหน่อยนะคะ อันนี้ก็ในส่วนของ ผัก ทั่วไปนะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปเดินดูผักสลัดบ้างนะคะ ผักสลัดเนี่ยโบอาทิตย์นี้โบไม่ได้เพาะเลยนะคะ ก็คือเพาะเฉพาะสัปดาห์ก่อน นี่ ตัวนี้โบก็กำลังทำคลิปเหมือนกันนะคะ เป็นคลิปที่โบปล่อยให้ต้นกล้ามันยืดนะคะ อยู่ในกล่องเพาะนะคะ เป็นเวลา 2-3 วันนะคะ แล้วโบถึงจะเอามาลงฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำตัวนี้ก็เป็นฟองน้ำเก่านะคะ เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้ดูว่าถ้ามันเป็นต้น ถ้าเราลืมนะคะ ลืมเพาะเมล็ดไว้ในกล่องแล้วลืมนะคะ จนต้นเขายืดนะคะ จน 2-3 เซนติเมตรเนี่ย เรายังจะสามารถปลูกได้ไหมนะคะ ตัวนี้โบก็กำลังทำไว้ให้คุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยวรอดูผลผลิตเขาก่อนว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวโบก็จะมาสรุปให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นฟองน้ำเก่านะคะ มันก็เลยที่ออกจะเขียวนะคะ ตะไคร่น้ำเยอะหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็มีอายุประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ เริ่มแตกใบที่ 3 แล้วนะคะ อันนี้ก็คือรุ่นเดียวกันนะคะ ที่ตัวนี้โบไม่ได้ปล่อยให้มันยืดในกล่องนะคะ ตัวนี้อันนี้โบก็หว่านไว้เลยนะคะ ยังไม่ได้ดึงทิ้งเลยนะคะ ก็คือพวกนี้รุ่นเดียวกันนะคะ ทำให้คุณผู้ชมดูนะคะ เฉพาะตัวนี้ก็คือที่โบปล่อยให้มันยืด แล้วก็ค่อยเอาลงในฟองน้ำนะคะ อันนี้ก็ต้องติดตามกัน <laughs> ชมกันตอนต่อไปนะคะ ส่วนพวกนี้นะคะก็จะมีฟินเลนะคะ พวกนี้เนี่ยที่โบได้ใส่ชีวภัณฑ์นะคะ เป็นเชื้อราบิวเมทามิกนะคะ ที่โบได้เอามาพ่นฉีดพ่นนะคะ เพื่อที่จะป้องกันเพลี้ยไฟนะคะ ก็มีจำนวนที่น้อยลงนะคะ แต่ก็ไม่หมดไปเนี่ยก็ยังมีอยู่นะคะ เนี่ยก็ยังมีอยู่ เพราะว่าเพลี้ยไฟเนี่ยถ้าเราใช้เชื้อรานะคะ ที่โบได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ฉีดพ่นอ่ะ มันต้องฉีดให้โดนตัวมันจริงๆนะคะ คุณผู้ชมมันถึงจะไม่เหลือซาก อันนี้มันอยู่ข้างล่างใบมันก็เลยไม่โดนนะคะ เนี่ยถ้าใครเป็นแล้วไม่รีบเก็บทิ้งหรือไม่ป้องกันเนี่ยมันจะลามไวมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นแค่กล่องเดียวมันอาจจะลามไปทั้งแปลงเลยก็ได้ อันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะ ซึ่งน้ำส้มควันไม้ป้องกันไม่ได้นะคะ คุณผู้ชมสำหรับเพลี้ยไฟเนี่ยก็คือมันเก่งมากๆเลยนะคะ ก็คงต้องใช้เป็นชีวภัณฑ์อื่นๆนะคะ มาป้องกันนะคะ แต่ว่าโบจะไม่ใช้สารเคมีเลยนะคะ โบจะไม่ใช้สารพิษนะคะ สารพิษกำจัดแมลงนะคะ เพราะว่าตัวนี้โบก็ทานเองด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพหน่อย เพราะว่าสุขภาพไม่ค่อยจะร่างกายนะคะ ไปหาหมอมาว่าสัปดาห์ก่อนที่จะเปิดเทอมเนี่ยคุณหมอก็ให้งดอาหารเยอะแยะเลยนะคะ ก็เลยเวลาที่ตัวเองทำก็เลยอยากให้มันปลอดภัยจริงๆนะคะ แล้วก็ทั้งตัวเองแล้วก็ของลูกค้าผู้บริโภคด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้นกำลังโตนะคะ เนี่ย แต่ว่าฝั่งนี้น่ะจะโดนแดด แต่ว่าฝั่งนี้อยู่ในร่ม เพราะว่าร่มของต้นคูนน่ะค่ะคุณผู้ชม ทางนี้จะโตไวมากนะคะ เนี่ยโตไวกว่าเลย อันนี้เต็มกล่องแทบจะไม่เห็นพื้นที่สีขาว อันนี้ยังเห็นพื้นที่สีขาว อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนเขาอยู่ในร่มด้วยนะคะ อันนี้ก็มดเยอะเลย ตัวนี้กรีนเป็นกรีนปัตตาเวียนะคะ สายพันธุ์ไคพิร่านะคะ เขาบอกว่าอย่างนั้น อันนี้โบก็เพิ่งลองอีกเจ้าหนึ่งนะคะ มาทดลองปลูกดูนะคะ ก็มีลักษณะที่จะใบใหญ่ดีนะคะ แล้วก็กรอบด้วยนะคะ ถ้าพวกนี้ปลูกในดินน่ะเขาจะพุ่มแบบพุ่มใหญ่มากเลยนะคะ จะหัวใหญ่เหมือนกับเหมือนอะไร ผักกาดหอมอิตาลีใช่ผักกาดหอมอิตาลีใหญ่ๆแบบนั้นเลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็คือมันจำกัดที่ว่าเราให้เขาอยู่ในถ้วย มันก็เลยจำกัดต้นอันนั้นเขาอยู่ แต่ว่าที่โบซื้อมาเนี่ยที่เจ้านี้นะคะ ก็คือเขาก็ปลูกไฮโดรเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาปลูกเป็นแบบน้ำวนนะคะ ก็คือปลูกในรางสีขาวๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีหลุมที่ห่างกันนะคะเขาก็เลยได้ทรงพุ่มที่ต้นใหญ่นะคะ อันนี้ก็คือโบปลูกในกล่องกุ้งนะคะ แล้วก็มีหลุมค่อนข้างที่จะถี่กัน มันก็เลยบานออกไม่เยอะนะคะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมมีกล่องหรือว่ามีพื้นที่เยอะนะคะ ก็ใส่แค่กล่องละ6ต้นก็พอนะคะ เขาจะได้มีแสงส่องถึงส่องเข้านะคะ อันนี้โบใส่ทั้งหมดเลยทั้ง8รูเลยนะคะ ประหยัดพื้นที่ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะประหยัดปุ๋ยด้วยนะคะ เราปลูก8กล่องนะคะ แต่ว่าเราใช้ปุ๋ยแค่60 ซีซีนะคะ ส่วนกล่องปลานะคะ เราปลูกได้8ต้นเหมือนกันนะคะ ปลูกได้8ต้นเหมือนกัน แต่ว่าใช้ปุ๋ยเยอะกว่า แต่ว่ากล่องปลาของเราก็จะได้ความห่าง แล้วก็แสงก็จะส่องถึงมากกว่านะคะ ก็ถ้าใครอยากจะลองปลูกลองอะไรบนก็แนะนำเป็นกล่องกุ้งก็แล้วกันนะคะ เป็นกล่องกุ้งคุณผู้ชมจะได้ประหยัดปุ๋ยด้วยนะคะ ช่วงนี้ข้าวของก็ยิ่งแพงอยู่นะคะ ตัวนี้โบเพิ่งลงนะคะ เพิ่งลงมืดแล้วเดี๋ยวโบเปิดแฟลชก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเลดโคลอนนะคะ ที่มีลักษณะที่จะยืดแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังสามารถที่จะทานได้อยู่นะคะ เพราะว่าต้นเขายังไม่แก่นะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าช่วงนั้นมีฝนตกพอดี มันก็เลยค่อนข้างยืดนะคะ พุ่มใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็คือสีแดงแรงฤทธิ์มากๆเลย เนื่องจากว่าเขาได้รับแดดที่เต็มที่นะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเขาก็อาจจะมีสีเขียวเยอะหน่อยนะคะอันนี้โบเปิดแฟลชก็จะเห็นมีสีเขียวบ้างนะคะ นี่ พวกนี้ก็เป็น Red Oak นะคะ ตัวนี้เป็น Red Oak Leaf นะคะ ตัวนี้เป็น Red Oak ที่สวยมากๆเลยนะคะ เนี่ยก็ได้เก็บแล้วแต่ยังเก็บไม่หมดนะคะ ส่วนตัวนี้เป็น Red Coral เหมือนกันนะคะ ซึ่งโบได้ใส่หลุมละสองต้นนะคะ คุณผู้ชม โบลองใส่ลองดูว่าเขาจะเป็นพุ่มได้ไหม หรือว่าเขาจะยืดนะคะ ตัวนี้โบแบ่งแยกเขาอายุ ตอนเขาอายุ 30 วัน มันก็เลยจะมีลักษณะที่จะยืดมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามัน Red Coral มันโตไวมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชม ถ้าแบบถ้าแดดอ่อนๆอย่างเงี้ยยิ่งโตดีนะคะ เนี่ยกำลังทดลองดูว่าจะได้ผลไหมนะคะ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ปลูกรอบไหนก็พุ่มไม่ใหญ่พุ่มน้อยนะคะ ปลูกรอบไหนก็พุ่มเล็กๆเองนะคะ ก็เลยถ้าอยากได้ต้นใหญ่ๆโบก็เลยลองปลูกลองดูนะคะ อาจจะได้พุ่มใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ใส่สองต้นสามต้นไปเลย แต่ว่าข้อเสียมันก็คืออาจจะต้นยืดแบบนี้นะคะ ต้องรีบแยกนะคะ เขาเริ่มขึ้นก้านแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าขึ้นก้านแบบนี้ก็คือยืดนะคะ แล้วก็จะยืดต่อไปนะคะ แต่ว่าเราก็จะมาดูกันอีกครั้งนะคะ ว่าเราแยกเขาออกแดดแล้วเขาจะมีสภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ก็มาอัปเดตสวนนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันเกือบ 1 สัปดาห์นะคะ ก็มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูว่าตอนนี้โบทำอะไรบ้างอยู่นะทำอะไรเตรียมเผยแพร่ให้คุณผู้ชมดูอยู่บ้างนะคะ เพราะว่าผักแต่ละชนิดอย่างเช่นที่โบพาดูเมื่อกี้ก็มี แรดิชนะคะที่ค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่นะคะ แล้วก็จะมีแตงกวาญี่ปุ่นนะคะ ที่กำลังทำอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวโบอาจจะ ช่วงนี้โบอาจจะได้ลงคลิปอาจจะสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งนะคะ อาจจะไม่ได้ทุกวันแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้ที่ทำงานลงตัวก่อนก็อาจจะได้ลงทุกวันทุกวันนะคะ ช่วงนี้ก็ยังอะไรยังปวดหัวอยู่นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็โบก็พามาอัปเดตนะคะ ว่าในสวนทำอะไรบ้างก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมด้วยกันแล้วกันนะคะ ที่ยังติดตามรับชมนะคะ ส่วนคอมเมนต์โบก็ไม่ค่อยได้ตอบเหมือนกันนะคะ ก็ขอโทษขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะ เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี่แหละนะคะโบก็จะทยอยตอบคอมเมนต์ทุกๆคนนะคะแล้วหรือบางทีเดี๋ยวโบก็จะเอาคำถามที่คุณผู้ชมถามเข้ามาในช่วงนี้นะคะ มาทำคลิปนะคะ มาตอบให้คุณผู้ชมนะคะ เป็นวิดีโอนะคะ เดี๋ยวโบก็จะทยอยทำให้นะคะ ก็ขอโทษด้วยก็แล้วกันนะคะ ที่ช่วงนี้โบตอบช้าทั้งทางเพจนะคะ แล้วก็ทางคอมเมนต์ทาง YouTube ด้วยนะคะ ก็อย่าเพิ่งว่ากันนะคะอย่าเพิ่งไปไหน <laughs> ก็แล้วกันนะคะ มาให้กำลังใจกันก่อนนะคะ แต่ว่าเจอกันรอบไหนโบก็ยังพูดไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมค่ะ ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขกันแล้วกันค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ